สวัสดีจ้า วันนี้นะคะน้องไอจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมนั่นเอง เกมนี้นะคะสนุกมากเลยนะคะ น้องไอชอบเล่นมากเลยนะ เพราะมันเหมือนแบบชีวิตจริงมากเลยนะคะ สนุกมากเลยมาดูกันว่ามันมีอะไรที่ทำให้น้องไอสนุกมากขนาดนี้นะคะ ทุกคนจะได้มาเล่นกันนะคะ นี่ไปซื้อไอติมก่อนดีกว่า อยากกินไอติมเหลือเกิน นี่นะคะแล้วก็กดไปเลยนะคะ แล้วแป๊บนึงนะคะ นี่ไง มีไอติมให้เลือกหลายรสชาติเลยนะคะ แต่ว่าน้องไอชอบกินไอติมรสช็อกโกแลตนะ นี่ กินเลย กดที่กระเป๋าก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะ มากินกันเลยดีกว่าอื้อหืออร่อยเกินไปปะเนี่ย โอ้โห เกมนี้นะคะ สมจริงมากเลยนะคะ เพราะมีทั้งให้ตกปลาด้วยนะ ใครชอบตกปลานะคะ ต้องรีบมาตกเลยนะ นี่นะคะเมื่อกี้นะคะ เป็นร้านซื้อคันเบ็ดนะคะ หรือว่าสามารถ นำปลาที่เราตกได้เนี่ยมาขายด้วยก็ได้นะคะ ก็ได้เงินนะคะ นี่เรามาซื้อคันเบ็ดก่อนนะคะ นี่นะคะ มีคันเบ็ดให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ สวยมากเลยนะ เป็นไงล่ะ นี่นะคะ เยอะมากเลย นี่ เห็นไหมล่ะ โอ้โห อันนี้สวยมากเลยนะคะ แต่ไม่พอเพชรมีไม่พอนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาขายปลากันดีกว่านะคะ นี่นะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ปลาที่เราไอเนี่ยจะเอามาขายนะคะ มีปลาดาวอะไรด้วยนะ น่ารักมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะพาทุกคนนะคะ ไปตกปลากันดีกว่าค่ะ จะได้รู้นะคะว่าวิธีตกปลาเนี่ยต้องตกยังไงกัน นี่ แต่เวลาตกก็แอบยากนะคะ เพราะบางทีมันก็จะมาตอดก่อนนะ ทำให้เรากดไปเลยนะ มาดูกันว่ามันจะยากไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวกดไปที่กระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวไปหยิบคันเบ็ดก่อนเด้อ นี่จ้า แล้วก็กดตกไปเลยนะคะ ชึบ นี่ มารอปลากัน เมื่อไหร่จะมานะ ต้องมารอกันเลยนะคะ นี่ เราเจอปลาแล้วนะคะ โอ้ย กดช้าปลาหนีไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ลองใหม่นะ นี่ อันนี้เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาจะเข้าแล้ว นี่ มาดูกันว่าจะได้ไหม อืมเร็ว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 โอเคค่ะน้องไอซ์ตกได้นะคะ นี่เป็นปลากระพงเหลืองนะ โอเคไปดูกันนะคะว่าเมืองนี้มีอะไรน่าสนใจอีกนะคะ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะทุกคน รับรองไม่ต้องกลัวเหงาเลยค่ะ ไปไปกันเลย นี่นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นที่ที่เราให้ซื้ออุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะ หรือว่าจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ นี่ปาเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอ้โห อันนี้คืออะไรนะคะ น่าจะเป็นกระต่ายนะคะ อันนี้น่าเป็นกระต่าย ส่วนอันนี้ก็เป็นสัตว์ทะเลค่ะ มีแมงกะพรุนอะไรด้วยนะ น่ารักสุดๆไปเลย นี่นะคะ นี่นะ อันนี้เราก็สามารถซื้อได้นะคะ เป็นไข่ทะเลนะคะ แล้วก็มารอดูนะคะว่าฟักมันจะเป็นตัวอะไร อันนี้เป็นเกี่ยวกับแมวนะคะ ดูเหมือนมันเดินตามน้องไอซ์เลยค่ะทุกคน ลองสังเกตดูดีๆนะ นี่ น่ารักมากเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นแมวนะคะอู้อันนี้หมา น่ารักมาก คนนี้เขาเป็นอะไรอะลองกดดูสิ อ๋อ เขาเหมือนทำลูกหมาหายไปนะคะ หรือว่าลูกหมาเนี่ยมันหนีไปนะเนี่ย เราจะต้องไปตามหานะคะ ช่วยเขากันนะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปตามหากันเลย ถ้าเราตามหาเจอนะคะ เขาก็จะให้เงินเราหนึ่งร้อยบาทนะ อยู่ไหนกันนะ ลูกหมาอยู่ไหนนะ นี่ไง ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ลองจับดูสิ น่าจะใช่นะคะ นี่ไง มันขึ้นลูกศรว่าให้เราไปหาผู้หญิงคนนี้นะคะ มาดูกันว่าใช่หรือเปล่า นี่ไง ใช่นะคะ ถ้าใช่เขาก็จะให้เรารับรางวัลเลยนะ นี่มีสัตว์เยอะมากเลยนะคะ มีอุปกรณ์ด้วยนะ น้องไอซ์ลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์นะคะ จะติดชื่อเกมไว้ให้เลยนะคะ ทุกคนจะได้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ นั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย